โอ้ย โอ้ย
4 ลูกที่1 3ลูกที่ 2 1ลูกที่3นะครับแล้วก็ 2ลูกที่4 นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านเข้าสู่ช่องธนกิจ
ขอเชิญนะครับ
ทรัพย์รุ่งเรือง
รุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะครับรอบหน้าก็เป็นรุ่นจิ๋วพิเศษนะครับ
วันนี้พามาดู งานแข่ง ควายครับ งาน
ซุปเปอร์จิ๋ว4 3 1 2 นะครับ
คราดนาควายดี อยู่ที่เทศบาลตำบลนาป่าพื้นที่ของเทศบาลตำบลนาป่านะครับ
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าถ้วยใบที่ 2จะอยู่ตำบลไหน
โอ้บรรยากาศรอบๆด้านครับ สวยงามธรรมชาติ เป็นงานประจำปีครับ จัดขึ้นกันทุกปี ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรม
ลูกที่1 เบอร์4ลงมาแล้วนะครับคุณมดน้องหง
ที่สืบทอดต่อกันมา
เผือกนะครับเผือก
หลังจากเสร็จจาก งานไร่งานนา ก็เอาอุปกรณ์ มาทำการแข่งขันกัน เพื่อเพิ่มความสามัคคีในหมู่คณะ นะครับและพี่น้องชุมชน นะครับ หลังจากที่นำควายมาแล้วก็ มาเตรียมครับเตรียม
ยังจะไปล้วงเนี่ยจะไปล้วง
ก็มีในหลายทีมงาน ก็มาจากหลายๆที่ครับ ก็จะเล็งเห็นความสามัคคีกันในหมู่คณะ การแข่งขันก็จะมีหลายรุ่นครับ ก็จะเป็นปลีกย่อยออกไปว่า ใครจะได้รุ่นไหนน้ำหนักเท่าไหร่ อะไรยังไงควายรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋ว มีหมด เมื่อเตรียมเสร็จก็ รอฟังสัญญาณครับที่จะเอาควายเข้าไปเทียบ พร้อมกับอุปกรณ์นะครับมีคราดด้วย เมื่อพร้อมสับก็ ส่งสัญญาณมาแล้ว ควายที่จะทำการแข่งขันก็ เตรียมไปที่จุดสตาร์ทครับ ก็จะมีหลายๆส่วนครับมีทั้งคนใช้ควาย นะครับ ก็คือคนที่บังคับ คนใช้ควายนี่ต้องเก่งครับพี่น้อง เพราะว่าต้องควบคุมให้ได้ ควบคุมควายให้วิ่งไปในลู่แล้วก็ บังคับ นะครับโดยการใช้หวาย ตีเพื่อให้ควายวิ่ง ต้องดูแลกันอย่างดีครับควายนี่ต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆ เป็นกีฬายอดฮิตของจังหวัดชลบุรีเหมือนกันอีกแบบหนึ่งครับ ก็จัดขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งนี่ก็จะเป็นงาน ปลีกย่อย นอกจากนี้ก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็น เทศกาลใหญ่ ก็คืองานประเพณีวิ่งควาย ของจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกครับ ชื่อเสียงก็ชนโลกไปแล้ว สำหรับประเพณีวิ่งควายของชลบุรี ก็จะอยู่ในช่วงเดือน ตุลาครับ ที่จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรี เป็นงานใหญ่ครับงานใหญ่ ตอนนี้ก็เรียกน้ำย่อยโดยประเพณีพื้นบ้าน และวัฒนธรรมของชุมชนก่อน เข้ามาดูครับ แต่ละทีมงานก็จะเตรียมควายลงมานะครับ เพื่อทำการแข่งขัน แม่ก็ยังมีพยศบ้างนะครับ แต่ก็อยู่ที่คนควบคุมนะครับ จะควบคุมได้ไหม สำหรับควายนี่เรื่องพละกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มหาศาลเลยแหละ เอา ก็เตรียมกันไปที่จุดสตาร์ท พร้อมที่จะเข้าลู่ครับ เดี๋ยวรอการแข่งขันต่อไป
เป็นได้มันเป็นเนี่ย
เรามาชมกันครับ
มันก็อยากจะออกแล้วอ่ะ
ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง
ไม่อยากจะอยู่แล้วอ่ะ
ป้ายแดงก่อนนะคะ รุ่นควายป้ายแดงก่อนนะคะ
บนเข้าอยู่งั้นอ่ะ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ
เออ
ในค่ายของคุณ
ทรมานมัน
ทิตินัทพุ่มพวงค่ะ
เนี่ย
1 ต่อ 3 สวยนะครับ
ไอ้สามไอ้
รอลูกสองหน่อยครับ
คือ
มันดื้อ
ลงลงกี่คู่หกคู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมนะ
ฮะ
หกคู่ใช่ไหม
มาแล้วครับ
ครับผมมาแล้วนะ
นั่นหมาแล้วนู่นไปแล้ว
ควายจิ๋วพิเศษนะครับ 3 ขั้น
เห็นไหมนะ
โอ้สูสีมากเลยคู่นี้
ยังไงครับน้องเขิน น้องเขินเป็นตัวนำนะครับ ตามมาด้วยพี่อาร์ตครับ
เบอร์สาม
เดี๋ยว
มันตีไม่ได้ไล่คนใช้เนี่ยคนเฝ้าเนี่ย แบกแล้วแบกเบอร์นู้นน่ะแน่ ไอ้ยูนี่ไอ้ยูใช้กูหู บอกเธอที่บอกมาแล้วคุณเก๋ คุณเก๋บอกมาแล้วมึงรถมึงห้ามปล่อยพลาด
เป็นไงครับผลงานมาครับ
โอ้
เชื่อ
โอ้ยสูสีมากเลยอะ
เอาแล้ว เอาไป
โอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
รอฟังผลนะครับ